มีห้องสมุดวิทยาศาสตร์
ค่ะ
สำหรับเด็ก ซึ่งยังไม่มีที่ไหนนะที่ใช้งบแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มมือก่อสร้างเลยครับทั้งที่มีงบประมาณแล้วจะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอีกนะครับจะมีทะเลโคราชนะครับแล้วก็จะมีสวนจูราสสิกพาร์คถ้าครบวงจรจริงๆรวมทั้งการก่อสร้างอบจ.เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของโคราช
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
คนกรุงเทพที่มาพักที่วังน้ำเขียวปากช่องก็จะไหลเข้ามาคนอีสานก็จะมาตรงนี้นะครับนี่คือจุดที่เจ็บอยู่ในหัวใจแต่เราก็ไม่เคยพูดนะครับถ้าไม่มีเรื่องที่มากระทบ
ใช่ค่ะ
จากทีมผู้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเท่านั้นเองครับน้องๆนักกีฬาครับที่กำลัง แข่งขันอยู่หรือเตรียมการในแข่งขันขอให้กำลังใจว่านายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาถึงแม้จะหมดวาระในเดือนหน้านี้ครับก็จะไปเยี่ยมไปชมถึงแม้ไม่เจอไม่พบกันทุกคนก็ส่งแรงใจจากกรรมการบริหารสมาคมทุกคนจากกรรมการกีฬาทุกคนและโดยเฉพาะประชาชนคนโคราชทุกคนให้กำลังใจลูกโคราชหลานย่าโมให้นำชัยชนะกลับมานะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ท่านผู้ใหญ่ของโคราชของเราก็ให้กำลังใจแล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าลืมสู้ๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาท่านนายแพทย์สำเริงแหยงกระทบขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมในช่วงนี้นะคะช่วงสุดท้ายของรายการเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าแต่ละช่วงมีความสำคัญนะคะอย่างพิเศษเลยทีเดียวแต่ว่าในช่วงนี้ต้องมาสัมภาษณ์ท่านเลขาธิการนะคะสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเราเรียกกันง่ายๆนะคะก็คือท่านทนายธวัชชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ดูบรรยากาศนะคะโดยรอบแล้วอันนี้โต๊ะทำงาน <laughs> นี่นะคะดูเป็นกันเองกันเองด้วยนะคะอันนี้บรรยากาศของห้องทำงานเราก็จะมีการพูดคุยกันเรื่องแรกต้องถามก่อนเลยให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึงก็คือ ด้วยวัยละอ่อนแบบนี้
ครับ ครับ
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้ต้องมีครอบครัวแล้วแน่นอน
ครับ ครับ
ในวันที่5ธันวาคมที่ผ่านมาในวันพ่อได้ไปร่วมกิจกรรมหรือว่าทำอะไรบ้างคะ
ครับก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สำคัญของประชาชนคนไทยนะครับซึ่งเป็นวาระที่ เป็นการเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยเท่าที่ได้เห็นในภาพนะครับสวมชุดหรือเสื้อสีเหลืองเนี่ยมากันหลายแสนคนมากๆนี่นะฮะก็ทำให้เห็นถึงพระบารมีของพระองค์ท่านก็จะกล่าวถึง
ค่ะ
ภารกิจของพระองค์ท่านเกี่ยวกับการกีฬาเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในแวดวงทางการกีฬานะครับผมก็ขอให้ประชาชนคนไทยรำลึกถึงนิดหนึ่งนะฮะถ้าจะ
ค่ะ
จำได้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะฮะ
ค่ะ
ประเภทเรือใบนะครับสมัยผมเด็กๆนี่ผมจำได้ว่าเขาเรียกว่าเรือมดเรือมดเนี่ยเป็นเรือที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้
อ๋อ
ส่งเรือใบแล้วก็ ได้เหรียญทองด้วยครับผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็นกีฬาแหลมทองหรือเอเชียนเกมนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สองครั้งเนี่ย เท่าที่ผมจำได้พระองค์ท่านได้ร่วมภารกิจนี้เป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยก็อยากให้พวกเรานะครับได้รำลึกถึง พระบารมีแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับในช่วงนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สำคัญของคนไทยทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สำคัญของคนไทยก็คือในวันช่วงของวันพ่อนะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของข่าวสารอัปเดตนะคะ ของทางสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาจะเรียนถามด้วยในวันที่ 30 นะคะ ที่เพิ่งผ่านพ้นมาแล้วก็ในวันที่ 1 กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ครับ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนเป็นวันศุกร์นะฮะเราได้มีการจัดการแถลงข่าวระหว่างสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมากกท.นะครับแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
ท่านดร.วินัยนะครับท่านก็ได้ส่ง
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านชยาวุฒินะครับมาเป็นตัวแทนนะครับเพื่อร่วมกันแถลงข่าวแล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ประชาชนและนักกีฬาเนี่ยได้ทราบภารกิจที่จะต้องทำอะไรนะครับในการเป็นตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่
ค่ะ
41 ที่เชียงใหม่หรือเราเรียกว่าเชียงใหม่เกม
ค่ะ
นะครับก็เรียบร้อยดีนะครับวันที่ 30 ผมก็ปลื้มใจแทนนักกีฬาแล้วก็ผู้ปกครองก็มากันเยอะนะครับเต็มห้องประชุมอรพิมเลยนะโรงแรมสีมาอันนั้นเป็นวันที่
ค่ะ
30 ครับพฤศจิกายน
ค่ะ
ถัดมาก็วันเสาร์จำได้นะฮะวันที่ 1 ธันวาคม
ค่ะ
ประมาณ 4 โมงเย็นที่ลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีเนี่ยนักกีฬาก็มารวมตัวกันนะครับเพื่อ รับเงินอุดหนุนนะฮะคนละ 2,000 บาทวันนั้นสมาคมกีฬาจังหวัดก็ รวบรวมเงินทั้งหมดนี่นะครับ 968,000 บาทแล้วก็ค่าชุดพิธีการอีกร่วม 700,000 กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ส่งมอบให้กับนักกีฬาทุกคนรวมทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็มีการร่วมกันเดินพาเหรดเป็นเกียรติยศนะครับที่จัดมาเข้าปีที่ 2 แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเดินพาเหรดรอบเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเพื่อให้ประชาชนและนักกีฬาเนี่ยมีความรู้สึกร่วมกันในการที่จะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครราชสีมาครับ
แล้วต่อเนื่องด้วยนะคะ หลังจากที่เราส่งตัวนักกีฬาเรียบร้อยแล้วกับเชียงใหม่เกมครั้งนี้นะคะครั้งที่
ครับ
41 แล้วต้องอยากจะเรียนถามนิดนึงเพราะว่าหลายๆท่านคงอยากจะทราบว่าภารกิจต่างๆของน้องๆรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่พอไปถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ทางคณะกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาชุดปัจจุบันนะครับก็จะร่วมกันเดินทางเนี่ยไปเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็ออกเดินทางกันเช้าวันที่
ค่ะ
9 ธันวาคมนะครับไปถึงก็ตอนเย็นเริ่มกิจกรรมเลยนะฮะเพราะวันนั้นเนี่ยทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาส่งรายละเอียดมาแล้วนะครับว่าตั้งแต่
ค่ะ อืม
17 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยที่สนามกีฬา
ค่ะ
700 ปีนี่นะฮะจะมี การเปิดตัวนะครับรู้สึกท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะจะมาเป็นประธานด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดคณะกรรมการกีฬาสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาก็จะเดินพาเหรด
ค่ะ อืม
ร่วมกับนักกีฬาจังหวัดนครราชสีมาในสนาม700 ปีครับ
ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องด้วยกันก็คือด้วยทางที่สมาคมของเรานะคะก็ถึงวาระณจุดหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่เนื่องด้วยก็ต้องมีการส่งมอบนะคะภารกิจต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของเรียกว่าเป็นงบประมาณต่างๆโครงการต่างๆอันนี้เรามีในเรื่องของนโยบายหรือว่าทิศทางที่จะดำเนินการต่อไปให้กับอีกหนึ่งชุดที่ทำงานเนี่ยอย่างไรบ้าง
ครับครับอันนี้ก็เลยขอบคุณท่านที่เริ่มคำถามนี้คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องทำงานเนี่ยจนถึงวันที่ 20 มกราคม 2556 นะฮะ
ค่ะ
ครบวาระการดำรงตำแหน่งของท่านนายกสำเริงอย่างกระโทกกับคณะ
ค่ะ
แล้วก็ 26 มกราคม 2556 เป็นวันเสาร์แล้วก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ อืม
เรียกว่าเลือกตั้งท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่ นะครับซึ่งโดยประเพณีแล้วท่านก็จะไป
ค่ะ
แต่งตั้งกรรมการของท่านเอาเองนะครับทีนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับว่าภารกิจของเราที่จะต้องทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ในยุคที่ท่านสำเริงจะลงจากตำแหน่งเนี่ยผมขอฝากนะครับกิจกรรมเรื่องนักกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับซึ่งจะไปแข่งขันนะฮะ
อืม
ที่มหาสารคามในเดือนมีนาคม
ค่ะ
2556 นักกีฬาโดยจำนวนโดยประมาณนี่นะฮะจะมีตอนนี้เนี่ย นักกีฬาและผู้ฝึกสอนเนี่ย396 คน แล้วคาดว่าที่รอผล
โอ้
Play-off นะฮะที่จังหวัดชลบุรีอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยก็น่าที่จะสักไม่เกิน 80 เมื่อรวมแล้วเนี่ยจะมีถึง 476 คน
ค่ะ
476 คนเนี่ยภารกิจตามปกติซึ่งเป็นงานประจำนี่นะฮะคณะกรรมการสมาคมจะต้องจัดจ่ายเงินนี่นะฮะ จากงบประมาณอะไรก็ช่างเพื่อสนับสนุนให้เขาเดินทางนะครับ ค่าชุดพิธีการก็สวยงามก็เป็นไปตามที่เราจัดจ้างมา 1,600 บาทต่อชุด ถ้า
ค่ะ
คูณกับ 476 บาทต้องเตรียมเงินนะ
โอ้
761,600 บาท
โอ้ค่ะ
เงินอุดหนุนอีกนะฮะ คนละ 2,000 บาทต่อคนก็อีกประมาณ 476 คนคูณ 2,000 ก็ออกมา 952,000 บาทนะครับแล้วยังมีพิธีส่งตัวอีกนะฮะนักกีฬาเยาวชนนะครับที่ลานอนุสาวรีย์ก็อีกสักประมาณ 300,000 รวมไปเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องเตรียมกิจกรรมนะครับงานเชิดชูเกียรติอีก
ค่ะ
เป็นประเพณีนะฮะเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขัน
อ
กีฬาแห่งชาติเชียงใหม่เกมแล้วก็คนพิการแห่งชาติเวียงพิงเกมนะฮะจะเสร็จเดือนมกราคม
ืม ค่ะ ค่ะ
56 เยาวชนแห่งชาติจะเสร็จมีนาคม 2556 เมษายน 2556 ซึ่งอยู่ในเทศกาลสงกรานต์หรือในสัปดาห์แห่ง
อืม
สงกรานต์นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
สมาคมจะจัดกีฬางานเชิดชูเกียรติ
อื
คุณทรายก็เคยไปเป็นพิธีกรนะฮะจำได้นะ
ม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นจะต้องเตรียมเงินอีกนะฮะเหรียญทอง 10,000 บาทเหรียญเงิน
โอ้
5,000 บาทเหรียญทองแดง 3,000 บาท
โอ้
ต้องใช้เงินอีกนะฮะตรงการจัดงานอีกรวมทั้งเงินรางวัลแล้ว 3.5 ล้าน รวมเงินแล้วนี่นะครับจากเดือนมกราคมไปนะครับไปจนถึงงานเชิดชูเกียรติต้องเตรียมเงินในกระเป๋าสมาคมมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5,500,000 บาท
โอ้โฮ
ซึ่งผมก็ขอฝาก นะครับท่านที่จะมา บริหารงานในทีมงานของสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะครับภารกิจตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเคยทำมาทุกปีนะครับก็ฝากไว้สำหรับจำนวนเงินนี้และกิจกรรมดังที่กล่าวมาเบื้องต้น
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำหรับที่จะเกิดขึ้นแต่ที่สำคัญก็คือผมอยากเรียนเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ค่ะ
เราได้ช่วยแบ่งเบาภารกิจนะครับกรรมการสมาคมกีฬาชุดที่จะมาแทนนายแพทย์สำเริงเนี่ยเราทำโครงการนะครับพัฒนาการกีฬาประจำปี 2555 ต่อ
ค่ะ
2556 นะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชวนนะฮะสิรินันทพรเนี่ยท่าน เป็นประธานคณะกรรมการกีฬาจังหวัดนะครับก็ได้ลงนามอนุมัติโครงการที่ทางสมาคมเสนอนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะของบประมาณสนับสนุนไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยเราส่งไปให้หมดเลยนะครับและที่แน่ๆเลยนะเราจะได้เงินจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับไม่น้อยกว่านะครับ 1,500,000 บาทขึ้นไปแน่นอนเงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นผลจากการยื่นโครงการแล้วก็ส่งผลงานของสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาในยุคของท่านนายแพทย์สำเริงนะครับไปนะครับจะได้เงินเข้ามาแน่นอนสำหรับกรรมการชุดใหม่นะ
ค่ะ
ประมาณเดือนมิถุนายน 2556 นะครับอันนี้ได้เงินแน่นอนนะครับก็
อืม
เป็นเรื่องที่จะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ แล้วก็เรื่องการเลือกตั้งมั้งครับคุณไทย
ใช่ค่ะถูกต้อง
เรื่องการเลือกตั้งนะครับอันนี้เรียนท่านประชาชนหรือชาวจังหวัดนครราชสีมาที่สนใจในแวดวงนี้นะฮะ วันนี้นะฮะเราได้ทำ รายละเอียดนะครับสมาชิกนะฮะของสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา อัปเดตเพียงแค่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2555 เรามีสมาชิกนะครับที่ชำระค่าลงทะเบียนและค่าบำรุงต่ออายุเรียบร้อยแล้ว320
ค่ะ
คน
ณตอนนี้
นะตอนนี้นะ
ค่ะ
320 คนแล้วก็รอนะฮะที่จะมาต่ออายุซึ่งเขา ที่ สมาชิกภาพหมดลงในปี 55 นี่นะยังสามารถต่ออายุได้นะครับอีก
อื ม
170 คน
โอ้
ซึ่งถ้ารวมแล้วเนี่ย170 กับ 320 ก็ประมาณ 490 คนนะ
ค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ทางสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมามีการเนี่ยปรับปรุงนะฮะทะเบียนสมาชิก อย่างถูกต้อง 100% เนี่ยได้ถึง 320 คนณเพียงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2555 นะครับซึ่งเขาเหล่านี้นะฮะจะมีสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา
อื ม
และมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงนะครับเลือกนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดด้วยเนี่ยจะดำรงตำแหน่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครบ2วาระผ่านไปแล้วเนี่ย
อืม
ในวาระต่อไปก็คือวาระที่3และ4เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
วาระที่3เนี่ยถ้าจะลงสมัครอีกเนี่ยต้องใช้คะแนนเสียงสมาชิกถึง3ใน
โอ้ค่ะ
4นะครับ 75% ของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนถึงจะได้
ค่ะ
และข้อบังคับนี้วางต่อไปอีกนะครับกรรมการหรือท่านนายกเนี่ยจะเป็นเนี่ย4วาระติดต่อกันนะฮะ
ได้
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
4 วาระติดต่อกันไม่ได้
อ๋อ
โดยเฉพาะมันมีปัญหาที่ต้องเข้าใจคือเมื่อครบ2วาระแล้วเนี่ยนะ
อือฮึ
ฟังดีๆนะครับจะสมัครวาระ3เนี่ย จะต้องใช้คะแนนเสียง3ใน4 นะครับสมมติ
อ๋อ
สมัครเข้าไปอีกได้วาระ3อยากจะสมัครวาระ4ก็ต้องใช้คะแนนเสียงอีก
ค่ะ
3ใน
โอ้โฮ
4นะครับซึ่งก็เป็นเรื่อง ที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่านี่ยังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคือท่านนายกสำเริงแหย่งกระโทกเนี่ยท่านไม่สมัครแน่นอนในการที่จะมีการเลือกตั้งวันที่
อืม
26 มกราคม 2556 นี้ไม่สมัครแน่นอนครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็ถือว่าถ้าเป็นท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือต้องมี power ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องสำคัญเลย
ครับอันนี้นิดหนึ่งนะครับ คำว่า power เนี่ยอย่างที่กล่าวเรียนมาแล้วใครที่เป็นสมาชิกภาพที่ถูกต้องตามข้อบังคับเนี่ยสมัครได้ทุกคนแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ความสามารถของแต่ละท่านที่ยื่นสมัครและถ้าหากว่าได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ภารกิจสำคัญก็คือต้องไปติดต่อ และต้องไปติดตามหาแหล่งเงินทุนงบประมาณนะครับมาอุดหนุนสมาคมซึ่งแน่ๆนะครับปีหนึ่งอย่างที่เคยจัดแบบอย่างธรรมดาแล้ว
อืม
ระมัดระวังมากที่สุดไม่น้อยกว่าปีละ15 ล้านอยู่แล้วนะครับแต่ในปีใหม่เนี่ยผมได้ทำโครงการเผื่อการ
โอ้
จัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับปี 2557 นะครับซึ่งเราจังหวัดนครราชสีมาจะเป็นเจ้าภาพได้ของงบประมาณไปเนี่ยเผื่อเพิ่มเติมอีก5 ล้าน
ค่ะ
รวมกับที่ใช้ปกติ15 ล้านเป็น20 ล้านเพื่อเอามาพัฒนานะครับผู้ตัดสินผู้ฝึกสอนนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบกีฬาสมัยใหม่เพื่อรองรับการเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติในปี 2557 ของชาวจังหวัดนครราชสีมาครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะท่านเลขาธิการนะคะสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง
ครับสวัสดี